สวัสดีนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube แล้วก็FC ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับพามาดูโครงสยามนะครับ ก็ลูกค้านะครับ ถอดมาแบบนี้เลยนะครับ ก็มาจากโคราชนะครับผม แกเป็นคนพิจิตรนะครับ เพราะว่าไปได้เมียอยู่ทางนู้นนะครับ แล้วก็ไปรับจ้างนะครับย่ำนาอยู่แถวโคราชนะครับ ก็เขาบอกว่าโครงเกียร์หนึ่งมันดีดมันมีปัญหานะครับ แต่ผมสันนิษฐานไว้ว่าเฟืองน่าจะรูดนะครับ ไอ้ตัวนี้นะครับเป็น พลิกเลยพลิก เป็นในสยามนะครับพัดเอ็กนะครับ SCI นะครับนี่ครับพัด X มันจะเขียนแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นก่อนตัวนี้ก็ FCD นะครับ FCD กับ SCI นะครับ ไม่ใช่ดู FCD นะครับ FCD มันจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวขอสอดเข้าไปหน่อย นี่นะครับ ตัวสอด FCD นะครับ เนี่ย ไอตัวนี้เสื้อรับประกันนะครับ ตลอดชีวิต ไม่ต้องกลัวแตกนะครับ โอเคนะครับ การเพื่อนที่ต้องการจะหาสยามมาเล่นนะครับ ดูนะครับนี่นะครับ มันจะต้องเขียนแบบนี้นะครับ สยามคูโบต้าแล้วก็ต้องมี FCD ด้วยนะครับ ไอตัวนี้แข็งแน่นอนนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ เดี๋ยวให้ผมถอดแรงพังก่อนนะครับ ก็เดี๋ยว เขาทำเป็นล้อเป็นล้อนกด้วยนะครับ ก็คือเบื่อปัญหานะครับไอ้เรื่อง ประกับล้อแตกประกับล้อน็อตขาดนะครับ ก็คือใช้กันยาวๆเลยนะครับถ้าแปลงเป็น ล้อนกนะครับ ก็เนี่ยผมคาดว่านะครับลูกปืนเดี๋ยวผมจะดูลูกปืนบีบเลี้ยวก่อนนะครับ ว่า มันเป็นแบบไหนนะครับ คือไอตัวแกะกล่องนะครับเนี่ยตัวนี้นะครับเพิ่งจะซ่อมครั้งแรกนะครับ ยังไม่เคยเสียนะครับ เดี๋ยวจะดูว่า ลูกปืนที่มาจากโรงงานนะครับ ว่า มันจะเป็นฝาปิดหรือฝาเปิดนะครับเดี๋ยวจะให้สังเกตดูนะครับ ถ้าเป็นฝาปิดนี่จะทนกว่าฝาเปิดนะครับ ผมจะบอกไปเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าแช่ในน้ำมันเครื่องแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นโครงรถนะครับ แนะนำนะครับ เป็นฝาปิดนะครับ ผมฝาปิดฝายางหรือฝาเหล็กก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เพราะว่ามันจะกันเศษ เหล็กที่ว่ามันขบจากเฟืองที่ใช้อยู่ทุกวันทุกวันนะครับ เข้าไปแบบยังไงไปหมุนในเบ้าลูกปืนนะครับ คราวนี้มันก็จะเหมือนกากเพชรนะครับ มันก็จะค่อยสึกไวสึกไวขึ้นเลยนะครับ แต่ถ้ามีฝาปิดฝายางมันจะช่วยลดตรงนั้นลงไปนะครับ เพราะว่ามันจะเข้าไปในฝาไม่ได้นะครับ แต่น้ำมันมันเข้าได้แน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวถอดประกับแล้วนะครับ เดี๋ยวก็เหลือถ่ายน้ำมันเกียร์ออก ถอดหางออกก่อนก็ได้ เพราะว่าเนี่ยถอดทั้งสองตัวนี้ นี่ปลายหางเนี่ยแล้วก็ดึงออกได้เลย เดี๋ยวรอหลานนะครับหลานตื่นยังไม่รู้นะครับตอนนี้ก็ช่วงเช้านะครับประมาณ6 โมง 7 โมงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูแผ่นล้อนะครับ นะครับผมเนี่ยแผ่นล้อนะครับ อันนี้ตุนมาเยอะนะครับ นี่นะครับ ตุนไว้2คู่นะครับผม ก็ถ้าใครสนใจนะครับอยากจะทำก็ แกะเอาแต่เผามานะครับไม่ต้องยกตัวรถมานะครับ แล้วก็ส่งมานะครับผม ก็คู่หนึ่ง 1,800 บาทนะครับพร้อมไอ้นี้ด้วยนะครับ แล้วก็พร้อมค่าทำพร้อมน็อตนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพอผมแกะเสร็จเดี๋ยวจะให้ไปดูภายในทีนะครับว่าอะไรมันเสียบ้างนะครับ ถ้าเกิดเป็นลูกปืนเม็ดกลมนะครับเดี๋ยวว่าผมจะเปลี่ยนเป็นเม็ดนอนให้หมดเลยนะครับ ตามนี้นะครับ นะครับ ตอนนี้ก็รื้อออกมาแล้วนะครับ ก็ลูกปืนนะครับนี่นะครับคู่ตัวนะครับ สังเกตดูนะครับเขาจะเน้นเป็นฝาปิดนะครับช่วงล่างๆนะครับ เพราะว่ามันอาจจะมีเศษเฟืองนะครับเศษเหล็กมันอาจจะเข้าไปขบในเฟืองแล้วจะแตกไวนะครับ เดี๋ยวเนี่ยเป็นเม็ดกลมนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นเม็ดนอนนะครับแต่ตอนนี้มันเริ่มคอนแล้วนะครับ ก็เมื่อกี้ แต่มันมีเฟืองรูดอยู่นะครับเดี๋ยวก่อนผมดูตรงนี้ก่อน นี่ครับเฟืองเกียร์หนึ่งนะครับ นี่นะครับ รูดนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนนะครับ ลองล้อโอเค ตามนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เดี๋ยวจะถอดล้อไปกลึงเพลาด้วยนะครับ เป็นแปลนสยามนะครับผมโอเคนะครับ นะครับผมตอนนี้ก็กลึงเพลาเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวกำลังอัดลูกปืนเข้านะครับ ยิงไปได้เลย ยิงก่อนจะไม่ลงอ่ะ พอ นะครับ แล้วก็นี่ เพลา อันหนึ่งนะครับนี่กัดลองรีบให้พร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับ
เข้าได้ไหมเนี่ย
ได้แค่นั้นเอง สุด นะครับอันนี้จะเป็นริมนะครับ เดี๋ยวก็ นี่นะครับ มันจะออกฟิตหน่อยนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูแปลนล้อนะครับ นี่นะครับแปลนล้อนะครับผม เป็นแปลนล้อนกนะครับ ก็ เหตุผลนะครับที่มาใช้ของนกนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยมันหนานะครับวิธีสังเกตการดูแปลนล้อนะครับ ถ้ามันเป็นเหล็กหล่อนะครับ เราต้องดูช่วงตรงนี้นะครับ นี่นะครับ มันต้อง อย่างมันเป็นร่องริมนะครับ มันยุบลงไปแบบนี้นะครับ เหล็กนะครับ ตรงนี้ก็ต้องนูนออกตามนะครับ บางรุ่นมันจะไม่นูนนะครับ บางรุ่นมันจะเกียร์มันจะกลมหมดเลยนะครับ มันจะทำให้ร่องมันแตกผ่าร่องริมตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่า เราไม่นูนรับแบบนี้นะครับ ก็ที่ดูมาก็จะมีของบางนานะครับ แล้วก็ของนกนะครับ ที่ว่าโอเคหน่อยนะครับ ที่ยังไม่มีปัญหานะครับ แต่บางนาก็จะใจแบบนึงนะครับ มันจะไม่มีฝังแบบนี้นะครับ มันจะเป็นเรียบๆนะครับ บางนาก็หนานะครับมันก็ใช้ได้นะครับ แต่ส่วนมากแถวบ้านผมนะครับ ก็จะเอาของนกมาขายนะครับ ผมเลยเอานกเพราะมันง่ายดีนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ซื้อมาเป็นกลองนะครับ นี่ยังมีอีกนะครับนี่ อยู่ในชั้นอีกนะครับ แปดล้อนะครับ นี่นะครับ ก็ตอนนี้มันใกล้สงกรานต์นะครับ เราก็จะตุนไว้นะครับ ของนะครับตอนนี้นะครับ แล้วก็จะให้มาดูเฟืองนะครับ ที่เสียที่เปลี่ยนนะครับ เฟืองตัวนี้หนึ่งตัวนะครับ นี่ แล้วก็ นี่ เป็นเฟืองเกียร์หนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับตัวเดิมนะครับเนี่ย นี่ของเขานะครับ มันรูดนะครับ สาเหตุที่รูดนะครับ เพราะ ดึงดินนะครับ ผมเป็น ใช้เกียร์หนึ่ง slow นะครับ ดึงดินนะครับ มันก็จะ แสลงหน่อยเพราะว่ารถมันไปไม่รู้เรื่องกำลังมันดีนะครับ เกียร์หนึ่งมันเป็นเกียร์ slow นะครับ มันก็เลยรูดนะครับ แล้วมันบวกกับใบล้อนะครับ ใบล้อใบหกแล้วมันไม่ค่อยฟรีนะครับล้อพวกนี้นะครับ ถ้าเป็นดินแบบแข็งๆอย่างนี้มันจะไม่ค่อยฟรีนะครับ มันจะเดินจิกอย่างเดียวเลยนะครับ อันนี้ก็ล้างร้อยหมดแล้วนะครับ ก็เหลือ ให้พ่อผมนะครับ อัดลูกปืนเสร็จปุ๊บมาแล้วก็จะมาใส่เลยนะครับ ก็คือจะเร่งให้เสร็จวันนี้นะครับเครื่องนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวตอนใส่เดี๋ยวผมจะมาถ่ายดูอีกทีนะครับ ผมเดี๋ยวก็มาให้ดูลูกปืนด้วยนะครับ นี่ลูกปืนเปลี่ยนเป็นเม็ดนอนนะครับนี่ให้ดูเลย เป็นเม็ดนอนนะครับ เม็ดกลมไม่ใช้นะครับผมนี่ อันนี้ก็จะเป็นของโกโย่นะครับตอนนี้ NTN เขาของมันขาดนะครับ ก็เดี๋ยวให้ใช้ยี่ห้อนี้ไปก่อนนะครับ ก็ยังดีกว่าเม็ดกลมนะครับเพราะว่า ไอ้พวกนี้มันจะไม่ค่อยแตกนะครับเหมือนในเม็ดกลมๆแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตใส่แป๊บนึงนะครับ เอาเฟืองมาใส่ นะครับตอนนี้ก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับ ก็ลูกปืนนะครับเนี่ยอย่าลืมนะครับสวมเข้าไปเลย เฟืองยิงตัว ปิดไปเลยนะครับไอ้นี่ก็วางไว้แบบนี้นะครับเนี่ยวางไว้เฉยๆนะอย่างนี้แบบนี้แหละไม่ต้องทำอะไรนะครับ เอาปากเก็ตมา กาวสักนิดนะครับประเก็นก็มีขายนะครับ มีเป็นชุดเลยนะครับนี่นะครับมามี ทุกชิ้นส่วนในเครื่องนะครับประเก็นชุดเดียวของผมนะครับนี่นะครับชุดหนึ่ง200 บาทนะครับ นี่นะครับ ก็ ถือว่าโอเคนะครับ ก็รูเลยตรงดีหมดทุกอย่างนะครับผม เดี๋ยวหากาวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวก็อัดกาวไปเลย เพราะว่า เดี๋ยวมันจะรั่วทีหลังเสียเวลานะครับ นี่นะครับ ก็ ดูความเรียบร้อยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เคยทักมาถามนะครับว่าทำไมเกียร์มันถึงชอบหลุดนะครับ ก็ให้เช็คนะครับก้ามปูตัวนี้นะครับ ว่ามันหลวมกับแกนหรือเปล่านะครับ ถ้ามันหลวมมากมันก็หลุดนะครับเกียร์พวกนี้นะครับ เพราะว่าเฟืองมันใช้เกียร์บังคับอยู่นะครับเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย มันจะใช้ก้ามปูบังคับอยู่นะครับคราวนี้ถ้าเกิดว่าก้ามปูเราสปริงในอ่อนหรือว่า บูทเบิร์ดมันหลวมแล้วมันนานแล้วแบบนี้นะครับมันก็จะเด้งหลุดเองได้นะครับ มันก็ทำให้เฟืองเสียนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตประกบฝาตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับ นะครับมันก็จะประมาณนี้นะครับที่ถอด แล้วก็ประกอบนะครับ ก็ มันจะเสียเวลาตรงทำเพลานะครับ ก็มันค่อนข้างจะนานนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้ชำนาญอะไรมากมายนะครับเรื่องการกลึงนะครับ ก็ข้างนึงนะครับประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ กะดิดไปเลยนะครับ เดี๋ยวจะให้พ่อผมใส่ ล้อนะครับเดี๋ยวผมจะมาถ่ายทีนะครับตอนใส่เป็นล้อนะครับ นะครับผมตอนนี้ก็ ผมใส่เข้าไปแล้วนะครับนี่นะครับ แปดล้อนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะเทน้ำมันนะครับเอาน้ำมันมาใหม่มาก่อนว่าเทน้ำมันครับก่อนเลย มันได้ใส่ง่ายเขาตูดได้ปิดยังยังไม่ได้ปิดเลย ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายใส่น้ำมัน นะครับเดี๋ยวมันจะมีน็อต ปิดแต่ เกลียวนะครับ แหวนไม่มีเหรอ ไม่อยู่หรอวะ ไม่มีอะไรมาโดโดเงี้ย น่าจะมีนะ
มีที่นี่นะ
ใช่เลย
มีจะลองหาใส่
นะครับผมกับตอนนี้ นะครับนี่นะครับน้ำมันใหม่นะครับเพราะว่าน้ำมันเก่านี่ผมไม่อยากจะใช้นะเพราะว่าหนึ่งแล้วมันหกไปบ้างแล้วนะครับ แล้วก็มันเป็นเศษเหล็กนะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวก็เอาของใหม่เลยนะครับ เติมมาเลยป่ะ ระวังไฟจะล่วงไป สีส้มออกเลย โอเค นะครับเทดูสดๆเลยนะครับ รถพวกนี้นะครับมันจะใช้ประมาณ2แกลลอนนะครับ มันจะเต็มถึงบนนี่เลยนะครับมันจะมีตาแมวตรงนี้อยู่นะครับ บางทีมันอาจจะไม่ถึงดีนะครับ แต่ต้องใช้6 ลิตรนะครับ แล้วน้ำมันต้องใสเป็นน้ำแบบนี้นะครับถ้าเหนียว ไม่ได้นะครับ มันจะทำให้มันหนักแรงเครื่องนะครับ ของมันต้องเป็นน้ำแบบนี้นะครับมันจะแพงหน่อยนะครับน้ำมันตัวนี้นะครับ ค่อยเทหมด แกลลอนละ380 บาทนะครับแถวบ้านผมขายนะครับ มันจะแพงกว่าน้ำมันเครื่องนะครับ เห็นเจ๊เขาว่าอย่างนั้นนะครับ โอเค อีกแกลลอนหนึ่ง ดูนะครับดูความใสนะครับนี่ ต้องเป็นน้ำนี้นะครับ ขนาดเบอร์90มันจะเหมือนน้ำมันเครื่องเลยนะครับ ไปเลยเทไม่ต้องกลัวเต็ม เอียงหน่อยเอียงหน่อยมันอยู่ตรงนี้หมด อีก ให้ดูนะครับว่ามันเต็มถึงขนาดไหนนะครับ นี่นะครับ โอ้อาจจะมืดหน่อยนะเดี๋ยวผมเปิดไฟดูก่อน อ๋อเป็นไง อุณหภูมิสูงเกินไป โอ้โห เปิดไฟไม่ได้นะครับ อ่ะ นี่นะครับ เห็นเงาๆนะครับ นี่นะครับ เต็มนะครับ ถึงนี่เลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ จะประมาณนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยว อ่ะ ปิดเลย เอากาวทาเลยป่ะ ก็เดี๋ยวไอ้ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ต้องเอาจาระบีโปะไปเลยนะครับ เพราะว่ามันต้องให้ลื่นนะครับ นี่นะครับ ตรงเตเปอร์ตัวนี้นะครับ เตเปอร์ตัวนี้นะครับ มันจะต้องทำให้ลื่น ถ้ามันไม่ลื่นปุ๊บว่าเวลาเราใช้อ่ะ เวลาเราปล่อยคลัตช์อย่างเงี้ยนะครับ มันจะปล่อยไม่สุดนะครับ มันคล้ายๆเหมือนมันจะติดอยู่นิดๆนะครับ มันอาจจะทำให้คลัตช์ไหม้ได้ หรืออาการเวลาปล่อยปุ๊บ ต้องรอสักแป๊บหนึ่งนะครับ รถมันถึงจะเดินประมาณนี้นะครับ ก็มีส่วนนะครับ ที่ว่าตรงนี้ฝืดก็เป็นได้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วจะถ่ายดูอีกทีนะครับ อ่ะ นะครับ นี่ โปะแบบนี้เลยนะครับ นะ ไม่ต้องกลัวเปลืองจาระบีนะครับ โปะเข้าไปเลย ให้มันลื่นๆนะครับ อ่ะ จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตใส่แป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ นะครับผม ตอนนี้ก็ใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็โอเคนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ อยากจะทำเครื่องหรือทำโครงรถนะครับ หรืออยากจะดัดแปลงอะไรตรงไหนนะครับ เอาบล็อกต่อดีกว่าเพราะเดี๋ยวหัวเสีย ก็ทักมาเบอร์นี้นะครับ 0873127989 นะครับ ถ้าเกิดว่าทักเข้ามาแล้วเน้นโทรจะดีกว่านะครับ เน้นโทรจะคุยรายละเอียดกันได้ดีกว่านะครับ อ่ะ โอเคนะครับ เดี๋ยวสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับ จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ